ลูกไม่ยอมพูด ลูกพูดช้าหรือเปล่า และสาเหตุอะไรนะคะที่ทำให้ลูกพูดช้าค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะเลี้ยงดูลูกนะคะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะต้องติดตามนอกจากการเจริญเติบโตแล้วก็คือในเรื่องของพัฒนาการค่ะ ซึ่งพัฒนาการที่คุณพ่อคุณแม่มักเห็นได้ชัด แล้วก็มักจะมีความกังวลกันมากก็คือ ในเรื่องของพัฒนาการด้านภาษาและการพูดค่ะ เมื่อไหร่นะคะที่ลูกของคุณพ่อคุณแม่พูดช้า คุณพ่อคุณแม่ก็มักจะมีความกังวลค่ะ ในคลิปนี้ค่ะพี่กัลก็จะมาบอกถึงนะคะ อาการนะคะที่บ่งบอกว่าลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่เริ่มมีปัญหาเรื่องของการพูดช้า และนะคะสาเหตุค่ะที่ทำให้ลูกน้อยของเรานะคะ มีปัญหาด้านการพูดช้าค่ะก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ สำหรับลูกน้อยที่เข้าข่ายนะคะว่ามีปัญหาเรื่องของการพูด มีการพูดที่ล่าช้ากว่าปกติ หมายถึงลูกอายุ 18 เดือนไม่สามารถพูดคำที่มีความหมายได้ 1 คำ หรือลูกอายุเกิน 2 ขวบแล้วไม่สามารถพูดคำที่มีความหมายติดต่อกันได้ 2 คำ หรือเมื่อลูกอายุ 3 ขวบไปแล้วไม่สามารถพูดให้คนอื่นเข้าใจในความหมายได้ จากนี้ยังรวมถึงเด็กที่มีพัฒนาการด้านภาษาและการพูดที่ถดถอย เช่นลูกที่เคยพูดบางคำแล้วไม่พูดอีกเลยไม่ว่าอายุเท่าใดก็ตามหากคุณพ่อคุณแม่นะคะ พบว่าลูกมีปัญหาตามที่พี่กัลบอกไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรรีบพาลูกไปพบแพทย์ค่ะ เพื่อหาสาเหตุและแก้ไขค่ะ เนื่องจากว่าพัฒนาการด้านภาษาค่ะ เป็นพัฒนาการที่มีความสัมพันธ์ต่อเชาวน์ปัญญาของลูกมากที่สุดค่ะ โดยสาเหตุที่ทำให้ลูกน้อยของเรามีปัญหาเรื่องของการพูดช้านะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 5 สาเหตุค่ะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ สาเหตุที่ 1 ค่ะ ลูกได้รับการเลี้ยงดูอย่างไม่เหมาะสมค่ะ เช่นในลูกน้อยที่ถูกเลี้ยงดูอย่างปล่อยปละละเลย ปล่อยให้อยู่กับสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์ iPad หน้าจอทีวีนะคะ โดยเฉพาะการปล่อยให้ลูกอยู่กับสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก่อนอายุ 2 ขวบค่ะ การปล่อยให้ลูกน้อยอยู่กับโทรศัพท์ iPad ตามลำพัง การละเลยลูกไม่มีใครมาคอยพูดคุย คอยสื่อสาร คอยกระตุ้นให้ลูกพูด จะส่งผลให้ลูกน้อยของเรามีปัญหาของการพูดช้าค่ะ นอกจากนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะสังเกตว่าในเด็กกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของการพูดช้าจากการขาดการกระตุ้น หรือการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสม อาจจะพบว่ามีพัฒนาการด้านอื่นล่าช้าด้วย เช่น คลานช้าเดินช้า นั่งช้า การไม่สนใจสิ่งแวดล้อม การช่วยเหลือตัวเองได้ล่าช้า ซึ่งนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพ่อคุณแม่รู้ถึงสาเหตุ แล้วก็กลับมากระตุ้นพัฒนาการของลูก จะพบว่าพัฒนาการของลูกจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ สาเหตุที่ 2 ค่ะ การได้ยินของลูกบกพร่องทำให้ลูกพูดช้าค่ะ ในเด็กกลุ่มนี้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตดูค่ะว่าลูกของเรานะคะ มีอาการไม่หันตามเสียง ไม่ตกใจเมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้อง เสียงประตู หรือว่าเสียงอะไรที่ดัง ๆนะคะ และเด็กกลุ่มนี้มักจะใช้ภาษาท่าทางนะคะ ในการสื่อความหมายกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้เลี้ยงดูค่ะ เช่น ลูกจะพยายามมองหน้าสบตามากขึ้น และพยายามมองปากเวลาที่คุณแม่จะพูดค่ะ ซึ่งหากเมื่อไหร่ที่เราสงสัยว่าลูกของเรามีปัญหาเรื่องของการได้ยินพี่กัลแนะนำว่าให้รีบพาลูกไปตรวจรักษาค่ะ สาเหตุที่ 3 ค่ะ มีพัฒนาการล่าช้าหลายด้านค่ะ กรณีที่ลูกมีปัญหาเรื่องของพัฒนาการด้านการพูดช้า ร่วมกับมีพัฒนาการด้านอื่นล่าช้าร่วมด้วยอย่างน้อย 1 ด้านนะคะ เช่นการเดินช้า การทำงานของตา หรือการทำงานของมือ การช่วยเหลือตัวเองได้น้อย ในบางรายอาจพบว่ารูปร่างหน้าตาของลูกผิดแผกไปจากเด็กปกติหากพบแบบนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ให้พาลูกไปตรวจเพื่อประเมินหาสาเหตุและก็แก้ไขค่ะ สาเหตุที่ 4 ลูกที่มีพัฒนาการด้านภาษาหรือการพูดสื่อสารช้าเพียงด้านเดียวค่ะ กรณีนี้นะคะก็คือในเด็กกลุ่มที่เราเรียกกันว่าเด็กปากหนักนั่นเองค่ะ มักพบว่าในครอบครัวมีประวัติเรื่องของการพูดล่าช้าค่ะ สาเหตุข้อนี้นะคะ อาจจะเกิดร่วมกับสาเหตุแรกค่ะ คือการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสมเด็กขาดการกระตุ้นค่ะ หากในครอบครัวท่านใดนะคะ มีประวัติเรื่องของการพูดช้านะคะพี่กัลก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เน้นการเลี้ยงลูกนะคะกระตุ้นพัฒนาการแล้วก็เลี้ยงดูให้เหมาะสมค่ะลูกของเรานะคะ ก็จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของการพูดช้าค่ะ สาเหตุที่ 5 ค่ะ กลุ่มอาการของออทิสติกค่ะ ลูกในกลุ่มนี้นะคะ มักมีโลกส่วนตัว ไม่หันตามเสียงเรียก ไม่ค่อยชี้นิ้วเพื่อบอกสิ่งที่สนใจ ไม่รับรู้ความรู้สึกหรืออารมณ์ของผู้อื่น ชอบเล่นคนเดียว ไม่เล่นบทบาทสมมุติ เช่น การทำกับข้าว การเลี้ยงลูก ไม่ชอบสื่อสาร มักมีภาษาเป็นของตัวเอง ในบางครั้งเด็กกลุ่มนี้ก็จะชอบพูดตามคำพูดของผู้อื่น แต่ไม่เข้าใจในความหมาย มีพฤติกรรมซ้ำๆ มีความสนใจจำกัด เบี่ยงเบนความสนใจยากค่ะ เพื่อให้คุณพ่อแม่สามารถประเมินภาวะออทิสติกของลูกได้นะคะ พี่กัลก็ได้นำแบบประเมิน M Chart ค่ะ หรือแบบประเมิน Modified Checklist for Autism in Toddler นะคะ ของอาจารย์ไดแอนนะคะแปลและเรียบเรียงเป็นภาษาไทยโดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิง นิราชาเรืองดารากานนท์ค่ะ แบบประเมินนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 23 checklist ค่ะ ในการแปลผลหากมีข้อที่ตอบตรงดังภาพตั้งแต่ 3 ข้อขึ้นไป หรือตั้งแต่ 2 ข้อขึ้นไปในข้อ 2 7 9 13 14 15 ถือว่าไม่ผ่านการทดสอบค่ะ พ่อแม่ที่สนใจแบบประเมินนี้สามารถทัก inbox มาได้ที่เพจพี่กัลนมแม่นะคะ เดี๋ยวพี่กัลจะแปะลิงก์เพจพี่กัลนะคะ ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิป 5 สาเหตุที่ทำให้ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่พูดช้าค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ